ข้าวสารเลยสวยๆหุงขึ้นหม้อสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีลูกหยีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ CHANAVEE อยู่ที่ตลาดสดต้นไทรบางยอ อยู่พิกัดที่ร้านข้าวสารต้นไทรของพี่น้องกับลูกหยีนั่นเอง
ใช่ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับที่อนุญาตให้ผมเข้ามาทำรายการวันนี้
ครับครับผม
ก่อนเข้ารายการจะถามพี่น้องก่อนเลยพี่น้องร้านข้าวสารต้นไทรเราเนี่ยเปิดปิดกี่โมงพี่
ครับ เปิดตีห้าครับปิดสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
อ๋อมีวันหยุดไหมครับ
นะครับ วันหยุดไม่มี
เปิดทุกวันนั่นแหละนอกจากไปทำธุระ
ใช่ ใช่ครับ
นะ มีเบอร์มือถือไหมเผื่อใครจะโทรมาสั่งของหลังไมค์เรา
อ่ามีมีครับมีอยู่สองเบอร์
ครับ
เป็นเบอร์แรกเป็นศูนย์หกสี่สองเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วเบอร์ที่สองก็ตามป้ายหน้าร้านนี่เลยครับศูนย์เก้าหก
และ นี่เลยท่านดู
หกแปดสามหนึ่งสามแปดสี่
แล้วร้านของเราเนี่ยครับมีข้าวอะไรบ้างพี่น้องไปเรื่อยๆทีละอย่างเลยครับพี่
ก็จะมีเป็นข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ตัวนี้จะเป็นกลางปีเป็นตัวกขหก
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วเป็นข้าวเหนียวเก่าอย่างนี้เป็นข้าวเคี่ยวงูตัวนี้เหมาะทำขนมอ่าอ่า
ครับผม อ๋อเคี้ยวงู อืม
อันนี้ก็เป็นพวกข้าวธรรมดาข้าวเคี่ยวอ่าแล้วก็ข้าวเสาให้
ครับผม
แล้วก็จะเป็นพวกหอมมะลิเลยหอมมะลิมีหอมใหม่กับหอมเก่าแล้วก็ปลายข้าว
อ๋อแล้วมีพวกข้าวไรเบอร์รี่อะไรมาร้านเรามีพี่
มีมีมีไรเบอรี่มีเป็นข้าวโรยอย่างนี้
อ๋อมีเหมือนกัน นี่อ่ะดูเลย
ไรเบอรี่หอมกล้องหอมแดงกล้องแดง
นี่
อ่า
แพ็คแบบสุญญากาศ
อ่าอย่างนี้มันจะดีกว่า
นี่เลยท่านดู
ครับผม
เราก็มีให้และอย่าลืมนะครับที่ร้านเรานะครับมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ครับ ครับ
ท่านไม่มีเงินสดท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้เช่นกันหรือถ้าเกิดใครเงินสดเยอะ
ได้ครับสแกนได้
ก็มาใช้ได้เช่นกัน
ได้ครับ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คือเครื่องอะไรพี่น้อง
แล้วก็ อันนี้คือตาชั่งครับตาชั่งตาชั่ง
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน
มาตรฐานเลย
ตาชั่งเราดิจิตอลเพราะฉะนั้น
อ่ามาตรฐาน
ขีดเดียวเราชัวร์
ชัวร์ครับ
ซึ่งต่างจากตาชั่งแบบเดิมที่เป็นเข็ม
ครับ
อันนี้เพราะฉะนั้น ที่เนี่ยไม่มีขาดมีแต่เกิน
มีแต่เกินส่วนใหญ่จะเกินให้ด้วยครึ่งขีดเนี่ย
เครื่องชั่งดิจิตอล
ศูนย์จุดห้า
เฮ้ยถือว่าโอเคมากเลยนะเนี่ยโอ้โหพี่น้องสุดยอดนะครับอ่ะพี่น้อง
ครับ ครับ
ท้ายที่สุดนี้
ครับ
ฝากร้านข้าวสารต้นไทรให้ท่านผู้ชมเชิญชวนให้มาที่ร้านหน่อยพี่
ก็ฝากร้านด้วยนะครับคือร้านเราก็พยายามขายราคาประหยัดให้ลูกค้าอยู่แล้วบวกกำไรไม่เยอะแน่นอนครับลองเช็คเลขเช็คดูก่อนก็ได้ มาดูข้าวดูอะไรก่อนได้ครับ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนพี่น้องอ่ะ คือชาวพระประแดงแท้ๆพี่น้องเห็นผมตั้งแต่ตัวกระเปียก
คนพระประแดงเลย ครับคนพระประแดงเลยจริง
จริงไหมพี่ เพราะฉะนั้นชาวพระประแดงมาอุดหนุนกันได้เลยขอเบอร์มือถืออีกทีเผื่อใครจะโทรมาสั่งหลังไมค์
ศูนย์หกสี่สองเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็อีกเบอร์ก็ตามหน้าร้านนี้เลยนะ
ครับผม
ครับผม
นะยังไงขอบคุณมากๆขอให้กิจการของลูกหยีกับพี่น้องเฮงๆปังๆนะพี่
ได้ ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่น้องคือเหมือนพี่ผมอีกคนนึงแล้วบอกตรงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
นะครับ ตลาดสดต้นไทรบางยอนะครับที่จอดรถมากมายมหาศาลของซื้อของสายเพียบมาอุดหนุนกันได้เลยไม่ใช่ปัญหา
เจ้าของตลาดก็ใจดีฮะ
นะครับ พี่น้อง
ใช่ เศรษฐกิจอย่างนี้ พี่ว่ามาอยู่อย่างเงี้ยมัน save ค่าใช้จ่ายได้เยอะเพราะเจ้าของตลาดเขาอะลุ่มอล่วยให้ด้วย
อืม
นะฮะ
เขาก็คนพระประแดงเราก็คนพระประแดงไม่ทิ้งกันและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเมืองพระประแดงนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอเรื่องราวดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้ผมพี่น้องลูกหยีจบอยู่ที่ร้านข้าวสารต้นไทรที่ตลาดสดต้นไทรบางยอนั่นเองนะครับนะมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านค้าดีๆช่วยสังคมแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณสี่พันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค อาร์ แอนด์ Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรหึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขเคริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบงขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีโกงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ป้าโรงไม้คาเนฟรอน ย่าจันถั่วกวน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง ก้าวเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายและปิดคิว